สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีก เก้าจุดแปดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจุดสามศูนย์ นะคะ ความเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้อยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ซึ่งราคาทองคำที่ปรับบวกขึ้นมาได้เนี่ย ก็เนื่องมาจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีนะคะ ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยลดลงมากกว่าคาดนะคะ ก็คือลดลง หนึ่งหมื่นสองพัน รายนะคะ ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ มาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง นะคะ จาก ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ในเดือนธันวาคม นอกจากนี้การประมูลพันธบัตรรัฐบาลของสเปนและฝรั่งเศสก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ โดยมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะคะ แล้วก็ข่าวบวกอีกข่าวหนึ่งก็คือจีนจะให้ความร่วมมือกับกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ แล้วก็ อี เอส เอ็ม นะคะ โดยนายกรัฐมนตรีของจีนนะคะ กล่าวว่าจะเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นในกองทุนรักษาเสถียรภาพทางการเงินของยุโรป และก็กองทุนกลไกรักษาเสถียรภาพยุโรป อี เอส เอ็ม ส่วนที่เป็นข่าวลบนะคะ ก็คือ Standard and Poor's นะคะ พูดถึงว่าการฟื้นตัวของสหรัฐที่อ่อนแอเนี่ยจะทำให้อุปสงค์ของจีนลดลงนะคะ แล้วก็ถ่วงให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่ปีที่แล้วเศรษฐกิจจีนขยายตัว เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศนะคะ ออกมาดีกว่าคาด จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ลดลงมาเหลือ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายนะคะ ดีกว่าคาด เอส พี ดี อาร์ เข้ามาซื้อทองคำ หกจุดศูนย์สี่ ตันนะคะ รวมถือครองทองคำ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม ตัน ราคาน้ำมันดิบใน สเม็ก ปรับลดลงมานะคะ หนึ่งจุดสองห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สาเหตุก็เนื่องมาจากการประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะ ของสหรัฐที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าการส่งออกน้ำมันในกลุ่ม โอเปก เนี่ยเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น บาร์เรลต่อวันนะคะ ในช่วง สี่ สัปดาห์สิ้นสุดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์สำหรับนักลงทุนก็ยังรีรอนะคะ ที่จะเข้ามาในตลาด เนื่องจากสัญญาณทางเทคนิคนะคะ ดูจาก อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ส่งสัญญาณ Overbought มาพอสมควรแล้วนะคะ ในรายวันนะคะ แต่ถ้าเป็นในรายสัปดาห์ อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่สูงมากนะคะ ในรายสัปดาห์ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้อีกนะคะ ในช่วงนี้เรามองแนวต้านนะคะ ก็บริเวณเดิม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ นี่คือกราฟในราย สอง ชั่วโมง ก็จะเห็นว่ามีแนวต้านนะคะ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ส่วนแนวรับนะคะ เราก็มองแนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะคะ บริเวณนี้ แล้วก็ถัดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ นี่ก็เป็น สอง แนวรับนะคะ ถ้าหากว่าราคาอ่อนตัวลงมาบริเวณนี้นะคะ แนวรับที่เราพูดถึงเนี่ย นักลงทุนก็สามารถที่จะเข้าซื้อเล่นรอบได้นะคะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แต่การที่จะย่อตัวลงมาแรงๆนะคะ จากการขายทำกำไรเนื่องจากถ้ามีข่าวลบมากๆนะคะ กรีซไม่สามารถที่จะเจรจากับเจ้าหนี้ภาคเอกชนได้สำเร็จเนี่ย ก็มีโอกาสย่อตัวลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะคะ ซึ่งถ้าเกิด ราคาย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย ก็เป็นโอกาสนักลงทุนในระยะปานกลางถึงระยะยาวนะคะ ที่จะเข้าซื้อเพื่อที่จะถือยาวทำกำไรนะคะ โดยมีเป้าหมายต่อไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ